โอเคครับผม เรียบร้อยครับเราชนะ อาชินะเกนอิจิโร่ได้เป็นที่เรียบร้อยฮะ โอเค โอ้โห เราได้สามเวลเลยนะ พัฒนาพลังโจมตีก่อนด้วยกันนะครับ เศษซากจากสงครามอาชินะเกนอิจิโร่ ความทรงจำสงคราม โอเค อันนี้เหมือนเดิม อาชินะเกนอิจิโร่นั้นมีชาติกำเนิดสามัญ เมื่อมารดาตายจึงถูกนำมาเลี้ยงที่อาชินะ เขาเป็นผู้ใช้วิชานอกรีตที่เรียกว่าสายฟ้าโทโมเอะ แม้จะเป็นวิชานอกรีตก็จะใช้เพื่อปกป้องประเทศนี้ ในช่วงในช่วงเวลาแห่ง ความเป็นความตายของอาชินะ นะครับ ก็คือยอมที่จะใช้วิชานอกรีตเพื่อปกป้องอาชินะเอาไว้นะครับ ก็ตามนั้น หยุดพัก โอเค รีขวดเลือด
ようや
ในที่สุด
く主の命を
ข้าก็บรรลุภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากผู้เป็นนาย
礼
ข้าขอขอบคุณท่านเจ้าค่ะ เจ้า รับใช้ผู้ใดอยู่กันแน่
足に
อาชินะอิชิน
私は
ข้าเป็นหมอยาที่คอยรับใช้ท่านอิชินเจ้าค่ะ
一心外薬師。
ทำไม เจ้าจึงได้รับคำสั่งให้มาช่วยเหลือข้า ท่านอิชินไม่ได้ปรารถนาพลังของสายเลือดมังกร
竜陰の力望んではおられません。ゆえに
ท่านถึงได้ ปล่อยให้ท่านคูโร่หลบหนีออกจากอาชินะ เจ้าค่ะ ข้อความที่หล่นไปที่ก้นบ่อ เจ้าก็เป็นคนเขียนเหรอ
その通り。
ถูกแล้วเจ้าค่ะ เพียงแต่
私の
หน้าที่ของข้าก็จบลงตรงนี้
あなた
ท่านยังมีผู้อื่นให้สมควรพบอีกเจ้าค่ะ
まだ会う黒
ท่านคูโร่อยู่ตรงระเบียงทางเดิน
あなたに黒。
เออไม่ครับ คือจะให้เมล็ดน้ำเต้า ท่านคุโร่ข้าขอนั่งเซฟแป๊บนึงนะ ข้ามารับแล้วขอรับ นายข้า
うむ。
อืม
よく来た。
เจ้ามาได้จังหวะเหมาะพอดี ไปกันเถอะขอรับ เราต้องหนีออกจากอาชินะนะขอรับ
狼。
โอคามิเอ๋ย
我が血は、
เลือดของข้า
竜陰は、
สายเลือดของมังกรทำให้คนไม่ตาย
人を死なぬようにする。そなたもそうだ。
เจ้าก็เช่นกันสินะ ขอรับ
私はそなたを救いたかった。
ตอนนั้นข้าอยากช่วยเจ้า
時を戻す
ต่อให้ย้อนเวลากลับไปข้าก็คง
と同じことをする。
ทำเช่นเดิมเป็นแน่
だが、
แต่ว่า
死なぬという
การไม่ตายก่อให้เกิดการหยุดนิ่ง
鎧の武士の時間、
ทั้งสัญญาอมตะ
血水の
อมฤตโอสถ
有害もみんなそうだ。
และโรคไอมังกรก็เฉกเช่นเดียวกัน
人、
มันบิดเบือนวิถีชีวิตของมนุษย์
人としての生き方を歪めてし
ในฐานะมนุษย์
まう。私は、
ข้าอยากตัดลูกโซ่
竜陰の不死が
แห่งการหยุดนิ่งที่สายเลือดมังกรให้กำเนิด
鎧の連鎖を断ち切りたい。
狼、
โอคามิเอ๋ย
それを手伝って
เจ้าจะช่วยข้าทำเรื่องนั้นให้สำเร็จได้หรือไม่ ครับ ข้าไม่อาจขัดขืนพ่อบุญธรรม ไม่อาจฝ่าฝืนกฎเหล็กได้ โอเคครับ ต้องเลือกอันนี้ ข้าทำไม่ได้ขอรับ การปกป้องบุตรแห่งสวรรค์ เพราะนั่นเป็นกฎเหล็กที่ข้าได้รับมอบหมายจากพ่อบุญธรรมของข้า
そなたは私を生
เจ้าตายไปครั้งแล้วครั้งเล่า
幾度死に、
จากนั้นก็ฟื้นคืนชีพ
そして蘇って、
เพื่อช่วยข้าอย่างนั้นเหรอ
二度か
เจ้าทำเช่นนั้น
三度か、
สองครั้ง สามครั้ง หรือว่า
数えきれぬもの。
นับครั้งไม่ถ้วนแล้วกันแน่ นับครั้งไม่ถ้วนแล้วครับ หากเพื่อปกป้องบุตรแห่งสวรรค์แล้วล่ะก็ ไม่ว่ากี่ครั้งข้าก็จะทำข้าไม่อยากผูกมัดเจ้าด้วยความเป็นอมตะ
そなたは不死永劫の任に縛りたくはない。
หรือภาระหน้าที่ชั่วนิรันดร์หรอกนะ
狼、
โอคามิเอ๋ย เรามาตัด
節立ちを成してくれ。
อมรณาด้วยกันเถอะ ตามพระบัญชา
ありがとう、
ขอบใจเจ้ามาก
狼。
โอคามิ โอ้โห บทพากย์ บท บทพูดนะ ไม่ใช่บทพากย์ บทพูดยาวเหยียดเลย
節立ちについては
การตัดอมรณาหาใช่เรื่องไร้มูลฐาน
根拠のない話ではないのだ。狼よ、
โอคามิ
これは。
ดูนี่สิ บันทึกเรื่องการตัดสายเลือดมังกรครับ โอ้ย หนังสือที่ได้มาจากคุโร่ บันทึกเกี่ยวกับวิชาที่จะใช้ตัดสายเลือดมังกร ถ้าจะเป็นหนังสือเก่า อ๋อ ถ้าจะเป็นนะครับ ถ้าจะเป็นหนังสือเก่าเพราะด้วยเริ่มหลุดลุ่ย และกระดาษหลุดหายเป็นแห่งๆ เขียนไว้ว่าจะตัดสายเลือดมังกรให้เป็นผลต้องใช้น้ำตามังกรศักดิ์สิทธิ์แห่งทะเลหมอกเซนเคียว อันเป็นเขตอาคม
この芦名の城に残されていた
มันคือบันทึกโบราณที่หลงเหลืออยู่ในปราสาทของแคว้นอาชินะ
古い記録だ。
น้ำตามังกรอันศักดิ์สิทธิ์แห่งทะเลหมอกเซนเคียว
ああ、
อ่ะ
その竜の涙というものがあれば、
หากมีน้ำตามังกรที่ว่านั่นก็อาจตัดสายเลือดมังกรของข้าได้
おそらく我が竜印を断つことができる。
แต่ทะเลหมอกเซนเคียวคือที่แห่งใด อืม
狼よ、
โอคามิ
そこにある香炉を見てくれ。
เจ้าดูเตากำยานที่อยู่ตรงนั้นสิ
とあるお方がお持ちだったものだ。
เป็นสิ่งที่ผู้คนหนึ่ง เอ่อ คนที่ผู้ทุย คนผู้หนึ่งนำมานะครับ เตากำยานนี้คืออะไร
この芦名の城には、私とは
ข้าได้ยินว่าในอดีต เคยมีบุตรแห่งสวรรค์ผู้มีสายเลือดมังกรอีกคนอาศัยอยู่ในปราสาทของแคว้นอาชินะ
別の竜印の巫女が残されていた。巫女の名は
นามของท่านคือท่านทาเครุ
タケル様。この香炉は
เตากำยานนี้เป็นของที่เกี่ยวข้องกับองค์ชายพระองค์นั้น
その方にゆかりのものだ。
แล้วตอนนี้บุตรแห่งสวรรค์พระองค์นั้นอยู่ที่ไหน
語られて久しい。
ดูเหมือนว่าจะล่วงลับไปนานแล้ว
源の皇女を解いて最強。
ได้ยินว่าสิ่งที่บุตรแห่งสวรรค์กล่าวทิ้งท้ายไว้ก็คือ
そう言い残され
ข้าจะกลับสู่ทะเลหมอกเซนเคียว พร้อมกับสุคนธรสแห่งต้นกำเนิด หมายว่า โอเคครับ มันคือกุญแจไปสู่ทะเลหมอกเซนเคียว น่าจะเป็นเช่นนั้น
狼、
โอคามิ
まずは
ก่อนอื่น
それを解き明かす。
เราไขปริศนาข้อนั้นกันก่อนเถอะ
して、
ทีนี้
いかにして調べるか。
เราจะสืบข้อมูลได้อย่างไร
この城には
ปราสาทแห่งนี้มีบันทึกที่ท่านทาเครุทิ้งเอาไว้
タケル様が残された書物がある。戦況に帰る術を
น่าจะมีการหาการสอบหาและรวบรวมทางที่สามารถกลับสู่ทะเลหมอกเซนเคียว
集められたものだろう。私はそちらを探ってみよう。
ข้าจะลองหาบันทึกเล่มนั้นดู นอกจากหานอกจากหาวิธีไปทะเลหมอกเซนเคียว เราน่าจะต้องหาวิธีตัดอมรณะด้วยนะขอรับ
おお、
อ๋อ ถ้าเช่นนั้นเจ้าลองไปถามท่านอิชินดูสิ
ならば一心様。あのお方ならば
ท่านผู้นั้นอาจจะรู้อะไรบ้างก็เป็นได้
何かご存知やもしれぬ。狼、
โอคามิ
こちらじゃ。
มาทางนี้ มา มาทางนี้สิ ครับ แต่ก่อนอื่นข้าขออนุญาต เปิดเลย อากาศมันร้อนครับ นายน้อย ข้าขออนุญาตเปิด ปาหลอกสะดวก
一心様は
ท่านอิชินไม่ได้อยู่ในปราสาทแห่งนี้
この天守の外、
ท่านพักผ่อนอยู่ในป้อมสังเกตการณ์ที่อยู่ห่างจากที่นี่
離れの櫓で静養されておいでだ。ただ、
เพียงแต่
その離れが閉ざされている。
บริเวณที่ว่าถูกปิดเอาไว้อยู่
少し
สถานการณ์จึงลำบากเล็กน้อย
不加減。
หนทางเข้าไปคือ
屋根上に
บนหลังคามีเส้นทางที่หน่วยเหยี่ยวราตรีเดินผ่าน
夜鷹の衆が通う道がある。忍びが使う道だと。
มันคือเส้นทางที่นินจาใช้ ถ้าเป็นเจ้าน่าจะใช้เส้นทางนั้นได้กระมัง
そなたならばたどれるのではないか。
ได้ยินว่าหน่วยเหี่ยวราตรีใช้ควันเป็นสัญญาณ
ああ。
อ่ะ หากเจ้าตามสัญญาณควันนั่นไปเจ้าน่าจะถึงที่ที่ท่านอิชินอยู่ได้
夜鷹ののろしをたどれば、一心様の離れまで行けるだろう。こちらの開き窓から
เจ้าสามารถออกไปที่หลังคาจากหน้าต่างที่เปิดอยู่บานนั้น
屋根上に出られるぞ。
ที่เจ้าเปิดไว้เมื่อกี้เนี่ย เจ้าแม่งรู้มากว่ะ
一心様にお会いして、
ข้าอยากให้เจ้าไปพบท่านอิชิน
串立ちの手がかりを聞いてきてほしい。
แล้วถามเบาะแสเกี่ยวกับการตัดอมรณา
この天守の外、
ท่านพักฟื้นอยู่ในป้อมสังเกตการณ์ที่แยกจากปราสาทแห่งนี้
離れの櫓で静養されておいでだ。開き窓から屋根上に出て、よ頼んだぞ。
โอเคครับ ฝากด้วยล่ะ ขอรับ เสียงภาคโอคามิผมก็ไม่ซ้ำนะครับ โหเรียกได้ว่า มันทำยากผมจำไปแล้วว่า part แรกๆผมทำไว้ยังไงครับ ด้วยคำสั่งของบุตรแห่งสวรรค์ เออ ข้ามีเรื่องอยากถาม เออเออผิดเสียง ดื่มเหล้ากันก่อน ฮะ รับรางวัลไปซะ เหล้าวานอน ขวดเหล้าหมักสีขาวขุ่นที่อิชินให้มา เหล้านั้นเป็นสิ่งมอมเมา เหล้าสีขุ่นนี้ที่จริงแล้วเข้มและแรง อิชินชอบรสชาติเข้มลึกแบบนี้นั่นแหละ อีกด้านหนึ่งก็เป็นที่รู้จักว่าทำให้เมาได้ง่าย เกนอิจิโร่ หลานของข้าลุ่มหลงในอมฤตโอสถ ข้าดีใจที่เจ้าช่วยหยุดยั้งเอาไว้ ข้าขอบคุณ ข้าแค่ทำตามกฎเหล็กของพ่อบุญธรรมของข้า กฎเหล็กของนินจาเหรอ อย่างนี้นี่เอง เจ้าคือบุตรของฟุคุโร่งั้นเหรอ เจ้าคือเด็กที่ถูกเก็บมาเลี้ยงในศึกชิงประเทศเมื่อครานั้นสินะ ขอรับ มาถึงที่นี่จนได้เหรอ <laughs> ชะตาฟ้าลิขิตของมนุษย์ช่างน่าสนใจเหลือเกิน เจ้าไม่คิดเช่นนั้นเหรอ ว่ายังไงเซกิโร่เอ๋ย นี่ท่านคือ แล้วเจ้าต้องการรู้สิ่งใด การตัดอมรณาที่ท่านคุโร่มุ่งหมาย ข้าต้องการรู้เกี่ยวกับกุญแจของเรื่องนั้น ดาบไร้คาด ดาบไร้คาด บางทีอาจเป็นกุญแจสู่เรื่องนั้นก็เป็นได้ ดาบไร้คาด ต่อให้ใช้ทักษะธรรมดาก็สามารถฆ่าได้กระทั่งชีวิตของผู้เป็นอมตะ เพราะฉะนั้นนะ หมายถึง พวกที่มีหมู่แมลงสิงสู่ทำนองนั้นกระมัง ข้าก็ไม่เคยพบเจอมาก่อน แต่ได้ยินว่าต่อให้แทงทะลุหัวใจหรือตัดหัวผู้เป็นอมตะก็ไม่ตาย <laughs> หากเป็นเช่นนั้นจริงก็น่าสะพรึงกลัวเหลือเกิน สิ่งที่พิฆาตได้กระทั่งปีศาจแบบที่ว่า ก็คือดาบไร้คาดนั่นเอง เกี่ยวกับที่อยู่ของดาบไร้คาดนะผม ดาบไร้คาดอยู่แห่งหนใด ได้ยินมาว่าอยู่ที่วัดเซมโปจิ เพียงแต่กล่าวกันว่าดาบไร้คาดนั้นดึงไม่ออก ดึงไม่ออก หมายความว่าอย่างไง เล่าขานกันมาเช่นนั้น แต่บัดนี้ประตูของวัดแห่งนั้นปิดอยู่ ข้าไม่รู้หรอกว่าพระเสื่อมทรามพวกนั้นหมกตัวทำอะไรอยู่บนเขา แต่เส้นทางปกติคงไปไม่ถึง วิธีจะไปให้ถึงล่ะ ต้องผ่านคุกร้างที่อยู่นอกปราสาทอาชินะ นอกเขตปราสาทนะครับ ถ้าใช้คลองที่อยู่ลึกเข้าไปด้านในเจ้าก็คงไปถึงได้ โอเคครับผมขอบคุณมากเลี้ยงเหล้าเลย ข้าขอมอบสิ่งนี้ให้ท่าน นี่เจ้า จะบอกให้ข้าดื่มสุราที่ข้าทำเองอย่างนั้นเหรอ <laughs> ข้าถูกใจเจ้า งั้นข้าจะรับเอาไว้ อืม ต้องอย่างนี้สิ
時に
ว่าแต่เจ้า เกนอิจิโร่เป็นอย่างไรบ้าง เป็นอย่างไรบ้างนี่ หมายถึง ประดาบกันมาแล้วใช่ไหมล่ะ ข้าแค่รู้สึกว่าเขาแข็งแกร่งและใช้วิชาแปลกประหลาด โอ้ โทโมเอะ สายฟ้าสังหารคืออะไรกันแน่ <laughs> นั่นก็คือ วิชาของอาจารย์ของเกนอิจิโร่ น่าสนใจดีใช่ไหมล่ะ อาจารย์ที่ว่าหมายถึง โทโมเอะ นักดาบที่มีฝีมือถึงเพียงนั้นมีอยู่ไม่มากนักหรอก หญิงนางนั้นต่อสู้ราวกับไร่รำ เมื่อได้เห็นดวงตาของนาง เจ้าจะรู้จะรู้สึกเหมือน สอ๋อจะรู้สึกเสมือน หนึ่งถูกดึงไปใต้น้ำ มัวแต่เคลิ้มมองจนเกือบถูกสังหารเลยทีเดียว อิชินผู้นี้มีชีวิตมาเนิ่นนาน แต่มีเพียงครั้งนั้นที่รู้สึกเช่นนั้น โอเคครับ เจ้าจะไปหรือยังเซคิโร่ ทำไมครับ การตัดอมรณาและสงครามเอ๋ย และสงครามนั้น ก็จะดึงความปรารถนาและแผนการของผู้เกี่ยวข้องเข้าไปอยู่ในวังวน หากลังเลก็จะถูกวังวนนั้นกลืนกิน แล้วพ่ายแพ้ ในสงคราม <laughs> ถูกต้อง จงจำไว้ให้ขึ้นใจล่ะ เซคิโร่เอ๋ย หากลังเลเจ้าจะพ่ายแพ้เอาได้ ขอบคุณสำหรับคำสอน แต่ข้า พากเยอะมากครับ part นี้บ้าบอคอหอยพอก โอ้กระตุกเลย สงสัยพากเยอะเกิน อยากให้หยุดพากแล้วมั้งเนี่ย เสียงพากกูอะไรเนี่ย ข้อความที่บุตรแห่งสวรรค์เขียน เขียนอะไรอะเขียนทิ้งไว้ ถึงโอคามิ ข้ามีเรื่องต้องตรวจสอบ ข้าเปิดประตูห้องหนังสือได้แล้ว ข้าจะอยู่ในนั้นนะ จากคูโร่ เขียนทำไม อยู่ใกล้กันแค่นี้ สัมผัสกลิ่นซากุระเจือจางจากกระถางธูปได้ โอ้ย หวัดก็จะกิน กุญแจศาลป้อมปืน กุญแจของศาลเจ้าด้านในป้อมปืน ใช้เปิดประตูหลังองค์พระพุทธรูป หน่วยประจำป้อมปืนหุบนรก จะเข้าโจมตีฆ่าศัตรูเมื่อเห็น ในกลุ่มนั้นมีธนูไฟตางูที่น่ากลัว พวกหล่อนสืบเชื้อสายจากเผ่า โอคามิโบราณนุ้ยโอ้โห มีสายตาดีชนิดหาตัวจับยาก ทำให้ยิงปืนได้ไกล โอ้ไม่เคยได้อ่านเลย เพิ่งมาอ่าน ได้เข้าใจเลยครับ ฝุ่นเยอะจริง
鳥がひどいな。
ข้ากลับมาแล้วขอรับ
おお、
อะ โอคามิเจ้ากลับมาแล้วเหรอ
戻ったか、狼。一心様と会えた。
ได้พบท่านอิชินหรือเปล่า ขอรับ ดาบไร้คาดอาจเป็นกุญแจให้ได้ ท่านกล่าวเช่นนั้นขอรับ
不思議。
ดาบไร้คาด เห็นว่าเป็นดาบที่ใช้สังหารผู้เป็นอมตะ ขณะนี้มันอยู่ที่วัดเซมโปจินะครับ อย่างนี้นี่เอง
確かに
ถ้าเป็นสิ่งนั้นก็อาจตัดอมรณาแห่งสายเลือดมังกรได้
留飲の不死
อาจมีความเกี่ยวพันกันก็เป็นได้
関係しておるやもし
ตามพระบัญชา
私の方で
ข้า เออ
源の後期の手がかりとなりそうな書物を
เอ้ายังไม่ได้ไอเหรอ ลองหา
漁っておいたぞ。
บันทึกนะที่น่าจะเป็นเบาะแสได้ละ
どうやら
ดูเหมือนว่าท่านทาเครุจะสำรวจข้อมูลไว้เพื่อกลับสู่ทะเลหมอกเซนเคียว
タケル様が戦況に帰るため調べられた。見つけた手がかりについて話そう。
ข้าจะเล่าเรื่อง เกี่ยวกับเบาะแสที่ข้าพบ เบาะแสคืออะไรขอรับ
な。
ดอกไม้น่ะ ให้ดูน้ำค้างซากุระ องค์ชาย ข้าขอมอบสิ่งนี้ให้ท่าน
これはもしや
หรือว่านี่ก็คือ
桜しずく。
น้ำค้างซากุระเหรอ มันคือ
留飲の
ได้ยินว่ามันเป็นสิ่งที่หลงเหลืออยู่
不死の契約がなざる時、
เมื่อสัญญา
引き換えに残るものと。
อมตะแห่งสายเลือดมังกรไม่เป็นผล เป็นสิ่งที่ท่านเทคิรุหลงเหลือไว้ขอรับ
であろうな。
คงเป็นเช่นนั้น
狼よ。
โอคามิ
もし望むのなら、
หากเจ้าปรารถนา
この桜しずくもまた、
น้ำค้างดอกซากุระนี้คงเป็นพลังให้แก่เจ้าได้
そなたの力としよ
มอบให้ดีกว่า ข้าขอขอบคุณ
う。わかった。目を閉じてくれ。
หลับตาซะสิ ขอรับ
タケル様の竜
สายเลือดมังกรของท่านทาเครุ
そなたと
จะมีชีวิตอีกครั้งไปพร้อมกับเจ้า ข้าขอน้อมรับไว้ อืม เรียกได้ว่า part นี้พูดเยอะมากครับ บ้าบอจริงเชียว
もう目を開けていたぞ。
อ่ะเจ้าลืมตาได้แล้ว ขอรับ จำนวนครั้งที่สามารถใช้พลังชุบชีวิตได้เพิ่มขึ้นแล้ว
それは
นั่นคือสิ่งที่ได้รับ
タケル様にいただい
จากท่านทาเครุ
大事にして。
จะจงรักษามันไว้ให้ดีล่ะ ตามพระบัญชา ดอกไม้หมายถึงสิ่งใดหรือครับ
これを。
ก่อนอื่นเจ้าดูนี่สิ โอ้ย ภาคเยอะเหลือเกินครับผม บันทึกของโคโนกะ กระดาษบันทึกที่ได้จากโคโร่ ดูเหมือนจะเป็นบันทึกของทาเครุ บุตรแห่งสวรรค์ผู้มีสายเลือดมังกรในอดีต โทโมเอะเคยรวบรวมสุน สุคนธรส เออ จนเดินทางไปถึงวัง น้ำที่ไหลจากต้นกำเนิดก็คือกุญแจสู่สุคนธรส ในที่ที่น้ำรวมตัวอยู่อย่างเข้มข้น ดอกไม้หอมสีขาวดอกนั้นอาจเบ่งบานอยู่ก็ได้นะเจ้าคะ ไม่มีนะ นี่มัน
タケル様が残された
สิ่งที่ท่านทาเครุเหลือทิ้งเอาไว้
戦況に帰るため
ท่านคงสำรวจเกี่ยวกับสุคนธรส
源の後期について調べていたのだ。
แห่งต้นกำเนิดเพื่อกลับสู่ทะเลหมอกเซนเคียว
この芦名を貫
มันคือน้ำที่ไหลมาจากต้นกำเนิดและไหลผ่านแคว้นอาชินะแห่งนี้
源より流れる。その水は
มีเขียนเกี่ยวกับดอกไม้สีขาวที่จะเบ่งบานในสถานที่ที่มัน
濃く溜まった場所を境に白い花について書かれて
ที่น้ำนั้นไปรวมตัวอยู่เป็นแอ่งเหน็นน้ำในระดับเข้มข้น
いる。どうやら
ดูเหมือนว่าจะเป็นหนึ่งในสุคนธรสแห่งต้นกำเนิด
源の幸運一つである。
สถานที่ที่น้ำจากต้นกำเนิดไปรวมตัวอยู่ในระดับเข้มข้น หรือว่าจะเป็น หุบเขาลึกขอรับ อย่างนี้นี่เอง
ならば
ถ้าเช่นนั้น
落ち谷かもしれ
อาจจะเป็นหุบนรกก็เป็นได้
ん。あの谷には
น้ำจากต้นกำเนิด
源の水も流れ込んでおる。
น่าจะไหลไปถึง ทุย แล้วหุบนรกนั่น อยู่ที่ใดขอรับ
城の裏手の
อยู่เลยพ้นป่าด้านหลังปราสาทเข้าไปน่ะ
林を抜けた先にある。林の奥にある
ในป่ามีศาลเจ้างูเผือก
白蛇道の社。言葉の通り、
หุบนรกอยู่ตรงบริเวณที่ตกลงมา
そこから落ちたところに落ち谷はある。まともな道はつながっておらぬが、
อ๋อดังนั้นจะชื่อหุบนรก ไม่มีเส้นทางปกติที่เชื่อมไปถึงที่นั่นได้
そなたならば
แต่หากเป็นเจ้าคงไปถึง
行けるだろ
อ๋อ
う。
จริงสิ
ああ、そうだ。そなた、
เจ้าลองดมกลิ่นที่หลงเหลือในเตากำยานหรือยัง
香の残りも嗅いでみたか。
ดมแล้วครับ ขอรับ ดูเหมือนว่าจะมีของคล้ายเศษไม้เหลืออยู่ รวมทั้งกลิ่นหอมจางๆ คล้ายกลิ่นซากุระด้วยนะครับ
おう、
โอ้ เจ้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันเหรอ
そなたもそう思ったか。ただあの香り、
เพียงแต่กลิ่นหอมนั้น คล้ายจะเป็นกลิ่นดอกซากุระแต่ก็แตกต่างจากนั้นเล็กน้อย
桜のようで少し違う。
อืม อืม
どうした、狼。
มีอะไรเหรอ โอคามิ ข้ารู้สึก คิดถึงกลิ่นหอมนั้นยังบอกไม่ถูก
嗅いだことがあるの。
เจ้าเคยดมมันมาก่อนเหรอ อาจเป็นเช่นนั้น แต่ข้า นึกไม่ออกขอรับ จะว่าไป
そういえば、エマ殿が昔、
ท่านเอมะเคยบอกว่าสมัยก่อนเคยมีต้นซากุระอยู่ด้านหลังปราสาท
城の裏手に桜の木があると言っていた。それが関係あるのか。
มันอาจมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็เป็นได้
戦況に至る
เราต้องสืบเสาะให้แน่ใจเกี่ยวกับสุคนธรสแห่งต้นกำเนิดที่จะนำเราไปสู่ทะเลหมอกเซนเคียว
源の航路について突き止めねば。見つけた手がかりについて話
ข้าจะเล่าเกี่ยวกับเบาะแสที่ข้าค้นพบ โอเค อันนี้คุยไปแล้ว
そういえば、そこにある一心様、どうし。
โอเค อันนี้เป็นทางลับนินจานะครับ ขออนุญาตไม่อ่านแล้วกัน ไม่ไหวแล้วโหแม่งอ่านยังเป็นบ้าเป็นหลัง ดูเหมือนท่านจะได้พบกับท่านอิชินแล้วสินะเจ้าคะ
一心会わ
ท่านอิชินเอ่ยขอบคุณข้าที่สังหารเกนอิจิโร่
そう。
อย่างนั้นหรือเจ้าคะ
源一郎。
ไม่นึกไม่ฝันเลยว่า
まさか、
ท่านเกนอิจิโร่จะดื่มตะกอนอมฤตเข้าไป
呼ばれ。
มันคืออะไรเหรอ
落ち水
มันชื่อ เป็นชื่อเรียกเอ่ออมฤตโอสถที่เข้มข้นเป็นพิเศษเจ้าค่ะ
特に濃い。あなた、
ท่านก็น่าจะเคยพบเห็นแล้ว
ご覧落ちの
ผู้ที่ดื่มตะกอนอมฤตเข้าไป
口にして、当然に死んでいるはずの残骸
จะเปลี่ยนร่าง ไปมีกายเนื้ออันแข็งแกร่ง สามารถทนทานต่อการโจมตีด้วยการฟันที่สามารถปลิดชีพลงได้
同時に
นั่นคือสิ่งที่โดเกน
もともとは我が
อาจารย์ของข้าเคยตรวจสอบมาตั้งแต่ต้น
道具を調べ、調べたし、
ข้าได้ยินมาว่าทั้งบันทึกและยาที่ได้จากการตรวจสอบถูกเผาทิ้งไปหมดแล้ว
焼い聞いていました。
แต่ดูเหมือนใครคนหนึ่ง
私の兄弟子たち
ในบรรดาพี่น้องของข้าจะนำพวกมันไปเจ้าค่ะ
持ち出し
มีแนวโน้มสูงว่าน่าจะเป็นโดจุน
クロス様の
แล้วความคิดเห็น
お考えについて。
ของท่านโคโร่ล่ะเจ้าคะ ข้าได้ฟังมาแล้ว สรุปว่าอย่างไร โอ้ยแป๊บนึงเราจะร่วมมือกันนะครับ ตัดอมรณะให้สำเร็จ ขอบคุณ ที่เจ้าให้ความช่วยเหลือมาจนถึงบัดนี้
まるで今生の別れ。
<laughs> ยังกับจะบอกลากันในชาตินี้เลย
私
ข้าปฏิบัติคำสั่ง
は主の命を果たしました。
ของผู้เป็นนายเรียบร้อยแล้ว
この城
ฉะนั้นจะอยู่ที่ปราสาทแห่งนี้ต่อเจ้าค่ะ
いつでも
ท่านสามารถเรียกหาข้าได้ทุกเมื่อ
薬師として。
ข้าจะให้ความช่วยเหลือท่านในฐานะหมอยาเอง มียาอมแก้ไอไหมครับ ไม่ไหวแล้วผมพากเยอะมากครับวันนี้ โอเค หมดละ มีแค่นี้
なあるいは。
อันนี้คุยไปแล้วนะ ถ้าเช่นนั้นไว้พบกันใหม่ โอ้ย โอ้โห ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม ผมพากมหาศาลแล้ววันนี้อ๋อโทษโทษโทษ ก็จบไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ part หน้าครับผม ขอบคุณที่ทุกคนรับชมกันมากนะฮะ มาพูดเลยของผมเนี่ย